น้องชัยชนะเมษามาหรือยังเอ่ย
สวัสดีจ้า ตอนนี้น้องเขตมาแล้วน้องธนาทิพย์มาแล้วแล้วน้องชัยชนะเมษา เอาผูกเปลให้ใครนอนเนาะแล้วเจ้าตัวหายไปไหนเนี่ย เจ้าตัวไปไหนคะชัยชนะเมษา ยังอยู่ไหมลูก อยู่ไหมคะ ตอนบ่ายนี้คุณครูเฟนตี้พาเล่นเกมอีกแล้ววันนี้คุณครูเฟนตี้มีเกมอะไรสนุกสนุกมาให้เด็กๆเล่นนะ
เดี๋ยวน้องชัยชนะเมษามาแล้วใช่ไหมคะเด็กๆพร้อมที่จะเล่นเกมหรือยังคะ
มาแล้วค่ะ พร้อมยังคะ
พร้อมหรือยังคะ
ใครพร้อมแล้วยกมือขึ้น ใครพร้อมแล้วยกมือขึ้น ใครพร้อมเล่นเกมแล้วยกมือขึ้นครับ
ยกมือขึ้นค่ะแสดงว่าน้องชัยชนะเมษายังไม่พร้อมเลยค่ะครูหนึ่ง
ชัยชนะเมษาพร้อมเล่นเกมยังลูก
พร้อมแล้วแต่หนูไม่อยากยกมือ
ทำไมล่ะคะเอาโอเคหนูอยากทำอะไรหนูไม่อยากยกมือ
เอา
ฮัลโหล อ้าวชัยชนะเมษาให้เห็นหน้าหน่อยสิลูกเอามือลงคนเก่งเอามือลงเก่งมากเลยครับ คุณครูแฟนตี้จะพาเด็กๆทำอะไรคะ
ให้เด็กๆนะคะปรบมือ5 ครั้งค่ะถ้าเด็กๆพร้อมนะคะ1 2
ปรบมือ5ครั้งพร้อมกันนะ 1 2 3
4 5
4 5อีกรอบนึงอีกรอบนึง อีกรอบนึงน้องชัยชนะเมษาพร้อมนะคะตบมือพร้อมกัน5 ครั้งนะช้าๆนะ
ปรบมือพร้อมกันอีกรอบนึงนะคะเด็กๆ
พร้อมยัง
1 2 3
เอาเตรียม 1
1
2 3 4 5พร้อมหรือยัง
มากเลยค่ะ ต่อไปหมุนไหล่ค่ะต่อไปหมุนไหล่ 5 ครั้งนะคะเด็ก
เอาหมุนไหล่หมุนไหล่หมุนไหล่เอามือจับไหล่มือจับไหล่กี่ครั้งคะ
ๆเอามือจับไหล่ค่ะ
พร้อมนะ1 2
1 2 3
1
2
2
3
3 4
5
5อ้าว
เก่งมากๆเลยค่ะแล้วเอามือวางไว้บนตักค่ะ
เก่งมากเลยค่ะ ตักลูกตักอยู่ตรงไหนตักอยู่ตรงนี้
เอาวางไว้บนตัก แล้วมองที่หน้าจอนะคะ เด็กๆเห็นหน้าจอไหมคะคนเก่ง
โอ้มาแล้วมาแล้วถังขยะมาอีกแล้ว
เป็นครับ
เด็กๆเห็นเป็นภาพอะไรคะเมื่อสักครู่
เห็นไหมลูก
เด็กๆเห็นเป็นภ อะไรคะ
ไม่เห็นเลยค่ะว่า
เห็นไหมเอ่ยเห็นไหมเห็นรูปถังขยะสีอะไร
ถังขยะสีอะไรคะเด็กๆ
สีอะไรคะ เอาอันถังใบแรกก่อนสีอะไรลูก
เด็กๆเห็นถังขยะสีอะไรบ้างคะ
ชัยชนะเมษา ชัยชนะเมษาลูกมองก่อนลูกคนเก่งเห็นถังขยะใบแรกสีอะไร สีอะไรคะหนูดูสิลูกสีอะไร
ครับ
สีอะไรครับ
สีอะไรคะ
สีน้ำเงินครับ
สีน้ำเงิ
เก่งมากเลยค่ะ
น แล้วน้องเขตล่ะคะลูก
เยี่ยมเลย
น้องเขตมอง
ถังขยะต่อมานะคะเด็กๆไปที่สองสีอะไรคะเด็กๆ
ค่ะ สีอะไรนะคะ
สีแดงครับ
สีแดงเก่งมากถังต่อไปลูก
สีแดงครับเก่งมากๆเลย
เก่งมากค่ะถังต่อไป
ถังต่อไปค่ะถังที่สามสีอะไรคะถัดจากสีแดง
สีเขียว สีเขียวครับ
สีเขียวเก่งมากค่ะ
เขียวภาษาอังกฤษพูดว่าอะไรคะเด็กๆสีเขียว
สีเขียว
สีเขียวภาษาอังกฤษ
สีเขียวค่ะ คืออะไรลูก สีเขียว
พูดว่าอะไรคะเด็กๆ
จำได้ไหมจำได้ไหม สีเขียวคือ green ลูก
Green พูดตามคุณครูหนึ่งนะคะเด็กๆ
green สี
Green
green ลูก สีเขียวภาษาอังกฤษคือ green นะคะต่อไป
เก่งมากเลยค่ะ สุดท้ายค่ะเด็กๆสีอะไรคะ
สีเหลืองภาษาอังกฤษคือ
สีเหลืองคือ
yellow ได้ยินไหมคะ อ้าวคราวนี้เราจะมาจับคู่รูปภาพกัน เมื่อเช้าเราได้เรียนไปแล้วนะเดี๋ยวคุณครูเฟนตี้จะให้จับภาพคู่อะไรคะ
ให้จับคู่นะคะขยะแล้วก็ถังขยะให้ถูกต้องค่ะเด็กๆสีฟ้าหรือว่าสีน้ำเงินนะคะเป็นขยะทั่วไปค่ะ
ยกตัวอย่างยกตัวอย่าง
เอ๊ะภาพไหนเป็นขยะทั่วไปคะเด็กๆ
ไหนขยะทั่วไปลูก
ตอกตอกติ๊กตอก
ขยะทั่วไปคือเศษอาหารที่เรากินเข้าไปลูกเศษอาหารต่างๆผักผลไม้ต่างๆเศษอาหารต่างๆอันไหนคือขยะทั่วไปคะลูกไหนลูก บอกคุณครูสิคะรูปที่1รูปที่2รูปที่3หรือรูปที่4เอ่ย
ไหนคะเด็กๆเป็นขยะที่ย่อยสลายได้ยากนะคะเด็กๆหรือว่าไม่คุ้มกับการนำมาใช้งานใหม่นะคะจะเป็นพวกซองขนม หรือว่าซองพลาสติกนะคะเด็กๆลองช่วยคุณครูหาสิคะว่าตรงกับภาพไหนนะคะเด็กๆ
ภาพไหนคะลูก อ่าสีฟ้าสีฟ้าซองขนมหนูจะทิ้งในถังขยะใบไหน
ไม่ตั้งใจรู้
ที่โรงเรียนเราก็มีนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องพาไปสำรวจแล้วนะ
ติ๊กตอก
คุณครูว่าตอนบ่ายเดี๋ยวตอนบ่ายต้องลงไปดูถังขยะของจริงแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องสาวรักษ์นะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะลูกอ่ะถังขยะทั่วไปใส่ซองขนมใส่หลอดใส่แก้วน้ำคือใบไหนคะ
ไปไหนคะเด็กๆภาพที่ 1ภาพที่2หรือว่าภาพที่3คะเด็กๆ
ใบไหนลูกสีอะไร
ภาพไหนเอ่ย ครูจะเฉลยแล้วนะคะ ถูกต้องไหมคะเด็กๆ
สวัสดีค่ะท่านผอ จ๋า
น้องสาวรักษ์คะ ได้ยินคุณครูไหมคะ
ได้ค่ะของใครคะ
ครับ
ค่ะ
โอเคค่ะภาพต่อมานะคะเป็นสีแดงนะคะขยะสีแดงคือขยะที่อันตรายเด็กๆรู้ไหมคะว่าขยะอันตรายมีอะไรบ้างนะคะ ขยะอันตรายนะคะเด็กๆก็คือ
โต๊ะ
มีสีนะคะหรือว่า
โต๊ะฟังศิลปหนึ่งเหรอจ๊ะ
หลอดไฟ ขวดสเปรย์นะคะเด็กๆตรงกับภาพไหนคะ
ได้ค่ะ ค่ะ
ช่วยคุณครูหาหน่อยค่ะ
ค่ะ
คนเก่งเห็นไหมคะ ภาพที่เท่าไหร่เอ่ย ภาพไหนนะมีสีมีถังสีนะคะมีหลอดไฟ มียาฆ่าแมลงนะคะเด็กๆแล้วก็สเปรย์ด้วยค่ะเด็กๆหาเจอไหมคะ
หาเจอครับ
ภาพไหนคะ ภาพที่ เท่าไหร่คะ ภาพที่เท่าไหร่คะ ภาพไหนคะเป็นขยะอันตราย ขยะอันตรายนะคะเด็กๆก็คือพวกหลอดไฟ ขวดสเปรย์นะคะ ถังสีนะคะหรือว่าจะเป็นยาฆ่าแมลงนะคะเด็กๆซึ่งตรงกับภาพไหนเอ่ยไหนลองยกมือบอกคุณครูหน่อยค่ะ ให้คุณครูชื่นใจหน่อยค่ะ ภาพที่เท่าไหร่คะ เด็กๆดูมือคุณครูนะคะ
นี่
ภาพที่เท่าไหร่คะคนเก่ง สวัสดีค่ะ น้องสาวรักษ์ ด้วยนะคะว่าถังขยะอันตรายนะคะตรงกับภาพไหน
ไม่ รู้
ภาพไหนคะน้องเกม หนูเห็นถังสีแล้วก็ยาฆ่าแมลงขวดสเปรย์อยู่ที่ภาพที่เท่าไหร่คะ1 2 3แล้วก็ 3แล้วก็อะไรคะ3แล้วก็4นั่นเองค่ะ ซึ่งขยะอันตรายนะคะเด็กๆตรงกับภาพที่4ค่ะ ต่อมานะคะเด็กๆขยะสีเขียวคือขยะอะไรเอ่ย ขยะอะไรคะ
อันไหนอ่ะ ต้องใช้เหรอ
หนูเห็นไหมคะ ขยะสีเขียวนะคะคือขยะอินทรีย์หรือว่าขยะเปียกนะคะเป็นขยะที่สามารถย่อยสลายได้ง่ายมากๆเลยค่ะเช่นพวกเศษอาหารนะคะเด็กๆเปลือกกล้วยนะคะ เป็นอาหารที่เรารับประทานแล้วนะคะภาพไหนเอ่ยมีเปลือกกล้วย เปลือกแอปเปิลเปลือกไข่นะคะเด็กๆตรงกับภาพไหนคะ1 2 3 4ภาพที่เท่าไหร่เอ่ย
ภาพที่7ค่ะ
อะไรนะคะ
ภาพที่7ค่ะ
มีภาพที่1นะคะภาพที่2แล้วก็ภาพที่3แล้วก็ภาพที่4ภาพไหนเอ่ย
6 7 8 9
ภาพไหนคะคนเก่ง
10
ขยะเปียกคือขยะอะไรคะเด็กๆยกตัวอย่างเช่น
ขยะ ขยะ ขยะ
มันก็ถึงกล่องเลย
ขยะเปียกได้แก่อะไรบ้างคะเด็กๆเมื่อเช้าที่เราเรียนไป ได้แก่เปลือกอะไรคะเด็กๆเปลือกกล้วยนะคะ เปลือกไข่
เปลือกไข่
แล้วก็ ใช่แล้วค่ะซึ่งตรงกับภาพที่1นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะเด็กๆคือขยะสี เหลืองค่ะ สีเหลืองนะคะเป็นขยะรีไซเคิลเอ๊ะคำว่ารีไซเคิลหมายถึงอะไรคะเด็กๆ
ถึงหมายของที่เป็นเศษแก้วค่ะ
อ๋อเศษแก้วเราสามารถเอาไปขายได้ไหมคะน้องสาวรักษ์
ไม่ขายไม่ได้ค่ะ
ทำไมถึงขายไม่ได้คะ
มันจะ แตก
ไม่ได้
ถ้าเราทำไม่แตกเราขายได้ไหมคะ
ขายได้
เราถือแบบอย่างดีเลย ใช่แล้วค่ะเราสามารถเอาไปขายได้นะคะเด็กๆแล้วขวดพลาสติกขายได้ไหมคะคนเก่ง
ขายได้ค่ะ
ใช่แล้วค่ะเด็กๆขวดพลาสติกนะคะ สามารถนำมารีไซเคิลหรือว่านำกลับมาใช้ใหม่ได้นะคะเด็กๆ ซึ่งตรงกับภาพที่2นั่นเอง เด็กๆจำได้ไหมคะ ถ้าคุณครูเป็นที่ให้เด็กๆทำเด็กๆจะสามารถทำได้ไหมคะ ติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกติ๊กต๊อก ทำได้ไหมเอ่ย
จำได้
ตอบคุณครูให้ชื่นใจหน่อยค่ะ
ยาย บอกเธอนะว่า หนูอยู่บ้านยายอ่ะแล้วจะมีของลูกกินผลไม้ด้วย ลอง
เด็กๆคะ หนูได้ยินคุณครูไหมคะ มันเอาจะเอาอะไร นะคะทำเกมการศึกษาโดยที่คุณครูจะ สร้างไว้ในไลน์กลุ่มห้องเรียนของเราเหมือนเดิมนะคะ โอเคไหมคะ โอเคไหมคะ
โอเคครับ
โอเคเก่งมากๆเลยค่ะ มีคนไหนสงสัยไหมคะว่าต้องทำตรงไหนบ้าง
ต้องทำตรง
ตรงไหนคะ เดี๋ยวคุณครูจะสร้างโน้ตไว้นะคะ ให้เด็กๆเข้าไปดูนะคะ และก็สามารถทำได้เลย โอเคไหมคะ
ค่ะ
โอเคค่ะ ก่อนจากวันนี้นะคะ ให้เด็กๆนับ1 ถึง 10 ให้คุณครูฟังได้ไหมคะ
ได้ค่ะ1 2 3 4
เดี๋ยวนับพร้อมกันกับเพื่อนนะคะ โดยครูจะส่งสัญญาณ1 2 3 เริ่มค่ะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
โอเคค่ะ ทีนี้ให้น้องเขตนะคะ เป็นคนนับค่ะ น้องสาวรักษ์ห้ามบอกนะคะให้น้องเขตเป็นคนนับค่ะ1 2 3 เริ่มได้ค่ะ
1 4 5 6
ต่อไปนะคะให้น้องชัยชนะเมษาเป็นคนนับค่ะ น้องสาวรักษ์และน้องเขตห้ามบอกเพื่อนนะคะโอเคไหมคะ น้องชัยชนะเมษาคะ ได้ยินคุณครูไหมคะ
เอาไปไหนกันหมดแล้ววะ ผมว่ามันก็อยู่ที่นี่
น้องชัยชนะเมษาคะ หนูได้ยินคุณครูไหมคะ
หมด
ให้น้องชัยชนะเมษานะคะนับ1 ถึง 10ให้คุณครูฟังค่ะโดยที่น้องเสาวลักษณ์และน้องเขต ห้ามบอกเพื่อนเด็ดขาด
ครับ
เริ่มได้ค่ะ
ได้ยินครับ
เริ่มนับเลยค่ะ
2 3 4 7 5 แล้วก็6
แล้วก็
6 แล้วก็10
7
7
7แล้วก็
7แล้วก็8 10
9
9
9แล้วก็
อะไร
9แล้วก็1กับ0เป็นเท่าไหร่คะ
9แล้วก็10
โอเคเก่งมากๆเลยค่ะให้น้องชัยชนะเมษานะคะหมั่นทบทวนบ่อยๆเดี๋ยวก็ท่องได้นะคะโอเคไหมคะ
ครับ
โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็ต้องขอขอบคุณผู้ปกครองนะคะและก็เด็กๆนะคะที่เข้ามาเรียนในกิจกรรมตอนบ่ายค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะเด็กๆ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณก่อน
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ
บ๊ายบายค่ะ บายเจอกัน3 โมงนะคะ
กี่โมงนะคะ
เจอกัน3 โมงได้ไหมอ่ะ
3 โมงวันไหน บ่าย 3นะคะหรือว่า9 โมง
เจอกัน9 โมงดีกว่า
9 โมงพรุ่งนี้นะคะ
โอเคค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณนะคะเด็กๆทุกคนอย่าลืมทำการบ้านด้วยโอเคไหมคะ
นี่มาแล้ว
ครูหนึ่งต้องพาท่องไหมคะวันนี้
อะไรนะคะ
จะพาท่องไหมคะวันนี้
อ่ะงั้นคนเก่งลองอ่านทบทวนด้วยได้ไหมคะนะ อ่ะ พร้อมนะคะคนเก่งจะมองเห็นไหมเนาะถ้า สักครู่นะลูกนะ เพราะว่าครูหนึ่งลองดูแล้วว่าถ้าครูหนึ่งโชว์สไลด์แล้วไม่ชี้ตามอ่ะเด็กๆจะไม่รู้ว่าครูหนึ่งอ่านคำไหน อ่ะครูหนึ่งลองถามก่อน ว่าถ้าเป็นอย่างเงี้ยหนูเห็นกลับด้านไหมเห็นเป็นกอไก่กลับด้านไหมลูก
ไม่กลับไม่กลับ
ไม่กลับนะ ใช่ค่ะลูกเพราะเมื่อเช้าครูหนึ่งลองพาให้เด็กๆอ่านแล้วถ้าครูหนึ่งไม่ชี้เด็กๆจะอ่านไม่ตรงว่าครูหนึ่งอ่านคำไหนใช่ไหมคะ ใช่ไหม เดี๋ยวครูหนึ่งลองทดสอบนะลูกนะ อ่ะ เมื่อเช้าเราอ่านสระอะไรไปนะ สระอะไรคะ สระอา ใช่ไหมคะลูกถ้าคนเก่งมองแบบนี้คนเก่งมองไม่กลับด้านใช่ไหม
ไม่กลับ
อ่ะเก่งมากค่ะงั้นเดี๋ยวเราอ่านไปพร้อมกันนะลูกอ่านเป็นคำนะ1 2 3 กาลูกอ่านพร้อมกัน1 2 3กา ตา อา อ่ะต่อไปลูก นี่ดูคำที่ครูหนึ่งชี้อยู่ลูกคำที่ครูหนึ่งชี้ ขออาขาสิลูก อาขออาขาต่อไป หอ หออาหา อ่ะต่อไปลูก ขอ ขออาผา อ่ะ ชัยชนะเมษาดูด้วยลูกชัยชนะเมษา อ่านว่าอะไรคะ ชัยจะดูนี่ลูกหนูชัยชนะเมษาดูนี่ลูกอ่ะ นออา นออะไรลูกอ่านว่าอะไร นาต่อไปลูก
ออาภา
ยอยอยอ
ยออาจา
อายออายาเอาคราวนี้อีกลูกมออา
ออาภา
มออามา
ออา
จ้าอ่ะต่อไปคำนี้อ่านว่า ทออาทา
ออา
ยออายา
ออาดา
ทายา เดี๋ยววันนี้ครูหนึ่งจะเอาหน้าสระอาอีกรอบนึงลงฝึกให้หนูฝึกอ่านในกลุ่มนะลูกในห้องเรานะคะ เพื่อนที่มาทีหลังได้ฝึกอ่านด้วยโอเคไหมลูก เด็กๆต้องฝึกอ่านให้คล่องนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ครูหนึ่งให้หนูอ่านให้ครูหนึ่งฟังนะคะ นะโอเคค่ะ อ่ะเรียบร้อยลูกคุณครูเฟนตี้พาเด็กๆทำกิจกรรมเรียบร้อยแล้วเหรอคะ
เรียบร้อยแล้วค่ะครูหนึ่ง
โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เราเจอกันกี่โมง
9 โมงนะคะเด็กๆโอเค
9 โมงนะคะ เดี๋ยว9โมงเรามาเจอกัน พรุ่งนี้9โมงคุณหนึ่งดูตารางคุณหนึ่งชี้ว้าว9โมงคุณหนึ่งต้องพาเด็กๆมาเจอเด็กๆตอนบ่ายแน่เลย ตอนโอเคค่ะงั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เราเจอกันนะคะ อ่ะ
โอเค
ค่ะวันนี้สวัสดีค่ะพร้อมกันลูกหนึ่งสองสามสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
บ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะบ๊ายบายค่ะ